เดี๋ยวต้องชาร์จแบต ผู้ซื้อชีวิตต้องกับใจเสียใจมาทั้งชีวิตไม่ได้เสียเธอเป็นคนตัดพาแต่บอกบอกกับเพื่อนไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ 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 หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด นะคะ คิว อาร์ Code ด้านหน้าเลย
แสบท้องเลย
โอ้ วันนี้มีหลายรุ่นนะคะ ใครอ่ะ นึกว่าลูกเรา ดาลั่นสนั่นหวั่นไหว สวัสดีค่ะ เก้าคนดูแล้ว เดี๋ยวเริ่มเลยละกัน โอ้จริงๆมีเยอะมากเลยนะคะ อาจจะจำจำนวนการจัดสร้างไม่ได้นะคะ ไม่แม่นแล้ว <laughs> เพราะว่าโหจำไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมไปหมดละ และอีกอย่างเยอะด้วยตอนนี้ โอ้โห ออกมาสนั่นหวั่นไหว มาค่ะ สิบแปด คนดูนะคะ <coughs> มาค่ะ สวัสดีค่ะพี่แนบ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาเริ่มเลย จริงๆมีเยอะมาก จะลืมชื่อรุ่นหลวงปู่ด้วยนะ ที่สำคัญ <laughs> จะลืมชื่อรุ่นด้วย พอดีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแบตหมดนะคะ จำรุ่นได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่หลวงปู่คือที่หนึ่งในใจเลย <laughs> อ่ะมาค่ะ องค์นี้นะคะเป็นนารายณ์จักรนะคะ จากพัดเงินพัดทองพัดทรัพย์พัดโชคพัดลาภพัดสารพัดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาเป็นหน้านาคเป็นชุดกรรมการนะคะ จัดสร้างแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุด เลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะคะ จมูกเป๊ะ นี่นะคะ ด้านล่างภาษาจีน ถ้าจำไม่ผิดเห็นเขาแปลกันว่าน่าจะสมปรารถนามั้ง หน้านาคนะคะ เป็นชุดกรรมการ ชุดกรรมการเขาจะเป็นกล่องพรมสีแดงนะคะ มีสามองค์ แต่องค์เนี้ยเขาแยกมาละ นี่นะคะ แล้วก็เป็นจักรหน้านาค จักรนาค นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่สามร้อย ชุดที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เลขสวยด้วย เอา แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าใครชอบต่อรองได้เลย มีองค์เดียวในร้านนะคะ เหรียญนี้ดีมาก เฉพาะ เฉพาะตอนนี้ก็หายากแล้วนะ หนมมีอยู่ ตอนแรกหลายเหรียญเลยอะ เป็นสิบกว่าเหรียญนะ หมดเกลี้ยง น่าจะเหลือเหรียญนี้แล้วก็เนื้อเงินหน้าทองอีกองค์หนึ่ง แต่ว่าองค์นั้นจมูกเขาแตะหน่อยนึงนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชาญชัย องค์นี้สวยมาก เลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะคะ เลี่ยมกันน้ำแล้วเรียบร้อย องค์เนี้ย แปดพันห้าร้อย ชุดกรรมการแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะคะ นี่นะ สวยคมกริบเลยนะคะ นี่นะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ แล้วก็เป็นหน้าหน้าจมูกเป๊ะเลยดูผมหลวงปู่โอ้โหสวยชัดเจนมากนะคะ องค์นี้ก็ แปดพันห้าร้อย ใครชอบก็ต่อรองได้ ตอกนอจอนี่น่าจะเป็นชื่อผู้สร้างหรือเปล่า เพราะว่าคนสร้างก็คือคุณนุนะคะ นารายณ์จักร แล้วก็กกก็คือกรรมการชุดกรรมการนะคะ ตรงนี้ นี่ รายละเอียดสวยมาก จักรนะคะ พัดสิ่งไม่ดี พัดสิ่งชั่วร้ายออกไปนะคะ แล้วก็พัดสิ่งดีๆเข้ามา พัดเงิน พัดทอง พัดทรัพย์ พัดโชค พัดลาภ นี่นะ สร้างปีหกเจ็ดปีที่แล้วนี่เอง สามเก้า สามเจ็ดเก้า สวยมาก แปดพันห้าร้อย นะคะ ใครชอบต่อรองได้เลย เหลือองค์เดียวองค์สุดท้ายที่เป็น ที่เป็นไม่ใช่เนื้อเงินนะคะ เหลือนี้องค์เนี้ยองค์เดียวองค์สุดท้าย นอกนั้นที่เป็นอุดมวลสารผงชุดเบญจภาคีได้มาเป็นสิบองค์หมดเกลี้ยงไปเลย เหลือองค์นี้องค์เดียวแล้วนะคะ เป็นชุดกรรมการด้วยใครชอบนะ แปดพันห้าร้อย แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ มาต่อรองกันได้เลยนะ ต่อไป ต่อไป อ่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นมหาโชค เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เขาจะสร้างแค่ สามพัน เหรียญ อย่างละ สามพัน เหรียญ เขาจะมีเฮงหมื่นเรื่อง แล้วก็อะไรอ่ะ หกลกซิ่วบามหาโชค รวยรวยรวยนะคะ แต่เขารัน รันเลข ไม่ตรงนะคะ นี่นะ เฮงหมื่นเรื่อง แล้วเหรียญสวยด้วย นี่นะคะ คมกิ๊บเลย คมบาดใจเลยอ่ะ นี่นะคะ สวยด้วย แล้วรุ่นนี้นะคะ พีคมาก รุ่นนี้พีคมาก ตอนปลุกเสกนะคะ ในพิธีปลุกเสกก็คือหลวงปู่อ่ะ ได้บอกพระทุกองค์ว่าให้เตรียมร่มไป เพราะว่าฝนจะตก พระเขาก็เตรียมร่มไป มีหลวงปู่ไม่เตรียมไปองค์เดียวนะคะ สรุปฝนตกของจริงนะคะ แต่มีหลวงปู่องค์เดียวนะคะ ที่ไม่เปียกฝนในงานนะ มีหลวงปู่องค์เดียวเรื่องจริงนะคะ ไม่เปียกฝนในงานนะคะ แล้วรุ่นนี้เนื้อทองคำหนมขายไปนะ น่าจะเหรียญละ สองล้านกว่าเหรียญหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดสองล้านห้า หรือสองล้านเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ละ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเบอร์สี่ อันนั้นล้านหน่อยๆ รุ่นนี้นะ หลวงปู่ไม่เปียกฝนนะ หนมผ่านทองคำผ่านมือคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ นี่นะ สวยมาก หลวงปู่ไม่เปียกฝนเรื่องจริงนะคะ ในงานหลวงปู่ไม่เปียกฝนนะ แล้วก็พอฝนหยุดนะคะ เขาก็จะมีเป็นรูปพระธาตุหมื่นหินนะคะ สะท้อนขึ้นไปเป็นเงาด้านบนเป็นก้อนเมฆนะ แล้วก็หลวงปู่พกไฟฉายไปด้วยนะคะ แต่ไม่พกร่มนะ เขามีปลุกเสกต่อในโบสถ์หลวงปู่ก็เข้าโบสถ์ไปเรียบร้อย ไฟดับนะคะ หลวงปู่เปิดไฟทุกคนขำกันใหญ่นะคะ เรื่องจริงนะคะ อันนี้นะ แล้วคนที่เช่าทองคำไปท่านก็ไปถามหลวงปู่นะคะ หลวงปู่เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ ท่านก็เลยรีบให้หาเนื้อทองคำให้นะ องค์นี้เป็นเฮงหมื่นเรื่องนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ จัดสร้างแค่ สามพัน องค์เท่านั้น สวยกิ๊บเลยนะคะ เลี่ยมกรอบเลเซอร์มาสวยๆเลยนะคะ นี่นะ องค์นี้นะคะ ห้าเก้าสองเก้า เลขสวยด้วย เลขเก้าปิดเลย นี่นะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ ปีหกสามนะคะ เหรียญมหาโชค องค์นี้ เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าร้อยบาท เดี๋ยวขออนุญาตแปะไว้ตรงนี้ แปะไว้นานแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญมหาโชคนะคะ สวยกิ๊บเลยนะคะ ถือว่าสวยเกือบร้อยเลยอะ ให้ร้อยเลยอะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าอะไรตรงไหนเนี่ยนะคะ แล้วก็มีไก่ด้านหลังสองตัว นี่นะคะ ห้าเก้าสองเก้า ปีหกสามนะคะ เป็นพระหน้าเก็บ เป็นยุคต้นๆของหลวงปู่เลยนะคะ สวยมาก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ตอนนี้หาสวยยากมาก องค์นี้ เจ็ดพันห้า ใครชอบเหรียญมหาโชคนะคะ พีคจริง ใครเหรียญนี้พีคจริงนะ ไม่เชื่อลองไปสืบประวัติกันได้เลยนะคะ เหรียญมหาโชค เจ็ดพันห้าร้อยบาท เฮงหมื่นเรื่อง ใครอยากได้ฮกลกซิ่ว รวยรวยรวย โคตรโชคดี ทักมามีนะคะ ที่บ้านมี ที่ร้านมี องค์นี้เฮงหมื่นเรื่อง เจ็ดพันห้าร้อยบาท ใครชอบแคปหน้าจอไว้นะคะ มาเดี๋ยวองค์ต่อไปองค์ต่อไปนะคะ เอาอะไรดีอะ เออ องค์นี้แล้วกัน เขาเรียกลืม ลืมเนื้อแล้วนะเนี่ย พอดีกล่องเขาแยกจาก แยกจากกล่องออกมานะคะ เหรียญจงเจริญ เนื้อเงิน แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ ลืมอ่ะ เนื้อเงินอะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้ นี่นะคะ ชื่อเขาดี ชื่อเขาสวยมากเลย แต่มันติดอยู่ข้างกล่อง ลืม ลืมชื่อ องค์นี้โค้ดสองสามสี่สอง สองสามสี่ ขาดเป็นหนึ่งไปหนึ่งตัวเนาะ ไม่งั้นเป็นหนึ่งสองสามสี่เลยอะองค์นี้โค้ดสองสามสี่โค้ดโค้ดเรียงมากเลยนะคะ เป็นเหรียญจงเจริญ ใครได้ไปนะหลวงปู่บอกว่าจงเจริญกันทุกคนนะคะ เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้หนุ่มลืมละ ลืม แม่ค้าเป็นแม่ค้าแบบจริงใจมาก เอ๊ะทำไมมันไม่ซูมอ่ะ เดี๋ยวนะ เอ้าทำไมมันไม่ซูมอ่ะ เดี๋ยวนะทำไมกล้องไม่ซูม องค์ไหนก็ไม่ซูมหรอ เดี๋ยวใหม่ออกเข้าใหม่ก่อนนะคะ ไม่รู้มันเป็นไรอ่ะ ไม่เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ออกเข้าใหม่ก่อน